ดอกนี้แบบสวยเลยจ้ะ พอดขาไหม จะเป็นแนวนี้ออกใหม่ได้จ้ะนี่ โอ้พี่ พี่ นี่จะดอกถือกินสงสัยแสบแห้งจ้ะ ดอกนี่ เต็มกำ ปิ่งตำป่น อีกหนึ่งเนาะ แกงผุด ที่เราจะสร้างกู ใหญ่โผดโผดเลย สวัสดีจ้าสวัสดีในวันที่สองตุลาคมหกแปดจ้ะ มื้อนี้สะฝนพาพี่พาน้องเขามาซ่อมปลาคือเก่าจ้ะไปลุ้นไปชมกันว่าสิมีเฮ็ดหยังเกิดแน่เพราะว่าแดดก็ออกมาสองมื้อสามมื้อเนาะจ้ะ ไปจ้าไปลุ้นไปชมกันจ้ะพิกัดบ้านน้องเมฆจ้ามื้อนี้ไปกันเลยจ้า บรรยากาศจ้าเดินทางไปเก็บเห็ดมื้อนี้มีแสงแดดเด้อจ้ะ โอ้ยเขางามแห้งจ้ะเขากำลังสีทอง อ้าว อ่าจ้ะดอกแรกแห้งมันมันซ่อมปลาอีกก่อนจ้ะมื้อนี้ เฮ็ดข้าวแป้งพี่ เฮ็ดเพิ่ง พึ่งขาเตี้ย โอ้พี่ พี่ อืม จูมงาม เฮ็ดเพิ่ง อีกหนึ่งดอก จ้ะ อันนี้คือเป็นดอกหน่อยๆ จะเป็นแนวนี้ออกใหม่ได้จ้ะนี่ โอ้ยแบบงาม โอ้ดอกใหญ่พอแล้วจ้ะ เอาเอาดอกน้อยขึ้น
ใช่เหลือขึ้นน้อยแห้ง
เกิดใหม่เนาะ มีแดดมาสองสามมื้อจ้ะ
ปาด คือบ่พอเฮ็ดปวก
ลุ่นก่อนจ้าลุ่นน้ำกันนะฮะพ่อพออีกแล้วจ้าดอกสวยๆ เรื่อยๆเลยจ้ะมันนี่ ขาวดินจ้า พึ่งข้าวสีชมพู งามเลยจ้ะ อืม อุ้ยเนาะ
คือเป็นแนวนั้น
มึงดิล่ะ แบบใหญ่
โอ้ย ใช่อะไรอีกดอกนึง คือโกคือกันบ่
กู
โกหยังเนาะแนวนี้
ก็ใหญ่จ้า ดอกนี้แบบสวยเลยจ้ะ พอดขาไหม ออกใหม่ด้วยจ้ะนี่ อุ้ยดอกแบบใหญ่ ขาเลยเท่ พอด เป็นเต็มตาไว้ นี่จะดอกถือกินต้องใส่แสบแห้งจ้ะ ขาวดินจ้า
ตอนนั้นก็ดึงหักก่อน
ใส่นี่
นั่นละดึงจนหัก
โอ้
ว่าแต่บ่แม่นเฮ็ด อันเพิ่งเลือด <laughs> ดอก
โอ้สิได้แกงอะตัวนี้
จะจะเกิดจุ่มกันเนี่ย
ใหญ่แห้งนั่นเนาะ ขึ้นบ่ได้
หมูบเลยบ่
หมูเลย
นี่นะ
งามๆเลย
ดอกน้อยมีบ่
โอ้ย เฮ็ดหยัง
ใช่
บัวบ่ อืมดอกงามอยู่จ้ะแต่ว่าถือกิน ดอกเถิงก็ถือกินนะจ๊ะ โอ้ยเนาะ
เหลือส่ำนี้นี่นะ
อ่ะเอาไปแกง จูมออกไหมเพิ่นจะนี่ ดอกนี่ เต็มกำ ปิ่งตำป่น จ้ะ โอ้ย ขาเตี้ยจ้ะป๊าดขาแบบยาวเลย สัญญาณที่ดีจ้ะพอแสงแดด มาวันนี้มีดอกหน่อย แต่ว่าบ่ทันหลายเด้อจ้ะ มีชนิดเดียว โอ้ยเพิ่นเกิดเพิ่นกงใหม่จะเพิ่นหักลงมาให้เพิ่นเขา จูมกำลังพอดีค่ำเลยจ้ะ ถึงขาเตี้ยจ้ะ โอ้ย ใช่เลยจ้ะ ตัวนี้เอามาได้นี่ นี่คือหาอะไรเนาะบัด โอ้จังไรซะ
<laughs>
นี่เนาะ อืม นี่แต่น้องงามจ้ะ เก็บตกน้ำ บอกได้เลยจ้ะ ทางไหนอีกตะเกาะ
ดิ
เดี๋ยวนะท่าน้ำเลย งามงามเลย มันเบิดได้ได้จัง โอ้โหสร้างลามไปเลย มีอะไรกัน
ปาดนอนี่งามแฮงครับ สาวฝนบ่เห็นบ่ พี่ในกอเห็นนะผมบ่ครับผม โอ้ย นอโจดหรือนอหยังเด้อครับนี่ ค่อยๆเบิ่งนำกันครับนี่นี่ปลายเพิ่น นี่ครับแบบยาวเลย
โอ้
โอ้ยเนาะ
เห็น
<laughs> จักนอล่ะนอหนึ่งครับผม งามอยู่เด้อครับนี่ ปาด นี่บ่ฮู้ว่าสิเอาได้บ่นี่ โอ้ยเอาง่ายอยู่ครับนอนี่ สุดยอดเลยครับผม
เป็นศาสตร์เด้อจ้ะนี่บัดนี้ โอ้ เวียนนี่เลยจ้ะ เป็นดำ ตัวนี้เขาเอาเลย อยู่ข้างใน เอ้ย เป็นงอสวยจ้ะ ว่าแดดแห้งกันเลย มีเกลือต่อยเลยจ้ะ
นี่ครับผม เห็ดเผิงสาดหรือเห็ดเผิงนาห่อดอกงามๆครับ อุ้ยเป็นตะแกรงแสบให้เนาะครับเนาะ
อืม ปาดนะ จ้ะกำลังสีใหญ่ สร้าง จะเป็นเพลงอะไรเนี่ย สองเป็น เครื่องกัน งอนี่จ้ะ อีก อีกหนึ่งเนาะ แดงผุด เอ้ยมันต้องซอยสะพนมัน พูดนะ ตัวนี้ อ๋อ หน่อโจดหรือหน่อใหม่เนาะโอเค ฟังพี่อีกจ้ะกอเดียวกัน กอนี่หลายหน่อยจ้ะ ออมเลยเจ้านี่ออมกอเลยจ้ะ โอ้ยขึ้นสูงรถพี่พี่ อะไรบ้างตัวนี้ อืมหนาแท้ เฮ้ย ขึ้นอีกซะขึ้นมา ใหญ่ ก็ข้างๆ โอ้ยกรอบกรอบกรอบ อืม ที่อีกหน่อยหนึ่ง ถึงอีก เอาถึงได้เนาะ
เอาจะได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เคลียร์กัน อึ๊บ มันจะหมดทัน ที่เราจะสร้างกู ใหญ่โผดโผดเลย โอ้ย
นี่จักหน่อ
นี่นอน งามงามงาม ไปอีกจ้ะ เดี๋ยวบ่ อืมจ้ะเต็มตารอบสอง รถสะฟนจอดอยู่ไกลๆพูน มีแต่ปลาโจดด้วยจ้ะนี่ วันนี้มีแดดตั้งแต่ เที่ยงนะสังเนาะ แต่สี่โมงห้าโมง
สวัสดีครับผม
จนค่ำจะแดด
มาผมมาขอกันว่าสิเท่าใดมื้อนี้ครับผม
วันที่สองตุลาคมหกแปดจ้ะ
ของปลาอยู่เด้อครับแต่ว่าเฮ็ดออกบ่หลายเนาะ
แม่จะกระถาไปหลุมชมกันเนาะว่ามีเฮ็ดยังเกิดแน่เนาะ
แม่นครับ
แพ็กใส่กระสอบกลับบ้านก่อนจ้ะไป
<laughs> ตำนี้ก็ปอกดุนแล้วบ่
โดนแล้ว
เอาไปมื้อนั้นปอกจักชั่วโมงแล้วซะฝน
โอ้ยโดนเฮ
<laughs>
ตอนหักมันมวนขนาดด้วยจ้ะ
ครับผม
นี่เฮ็ดเฮา ได้ลายอยู่เนาะ
แม่นครับแกงใหญ่อยู่เด้อครับผม ก็ลุ้นนำกันเรื่อยๆครับว่า เฮ็ดหยังสิออกเนาะสิมีเห็ดเกิดในบ่เนาะช่วงนี้เนาะ
ภายนี้ ตีหายไปว่าสามหมื่นเนาะ
แม่นครับ แต่ว่าคันบ่ออกก็คือ รอเฮ็ดบดเลยบ่
บ่ออกอยู่
<laughs> บ่
โนโจดสักคน
ปกติต้องลมหนาวแล้วเนาะช่วงนี้เนาะ
ยังยัง
ยังบ่
เฮ็ดปกจิกบ้านออกอยู่จ้าสร้าง
ออกอยู่บ่ปีนี้จ้ะวะ
ออกรอบสองกำลังสีมาบ้านออกพรรษาอยู่เพิ่นสิทะ สร้างกุ้งอยากหนาวเลยจ้ะพี่น้อง นอตุปุติปินี่ บอกนี่อ่อนเบิดสุดนอเลยจ้ะนี่
ป๊าดเกือบครึ่งสอบครึ่งบ่
ครึ่งแล้วเนาะ
บ่อยู่แล้วข้อยว่า มื้อนั้นบ่พอครึ่งเด้เนาะ พอบ่
ครึ่งคือกัน
ครึ่งคือกันคือปอกโดนแท้มื้อนั้น
มันน่ะนอบ่มุกปานนี้
อืม
โซนนี้มุกแห้งจ้ะนี่จะน้องงา
ช่วงนี้ก็สิเป็นคลิปเก็บเห็ดนำแหน่หักหน่อโจทย์ให้พี่น้องได้เบิ่งนำแหน่เด้อครับ
เห็ดเห็ดบ่ทันหลายเนาะป๊าดหลายแฮง
แม่นครับผม อ่ะเดินทางกลับบ้านเนาะสะฝนเนาะ
จ้ะ
ถ้าเบิ่งยอดได้ยอดมาตอนถึงบ้านบ่
นี่จ้ะเห็ดของเรา
คือจะใด
สรุปด้วยมีหยังมา
เอาเลยบ่อ้าว
จ้ะ ไปขอสรุปเลยล่ะส่วนสิฮอดบ้านเพราะว่า
เดินทางมอเตอร์ไซค์มาเนาะ
วันนี้เรากลับถุงสีเนาะ
แม่นครับ
โอ้โหสักคนน้องงามเพิ่นมาให้เบิ่ง อันซ้อนหลายเพิ่น เครื่องสอบนี่อุ้ย มื้อนี้สิได้หลายกว่ามื้อนั้นเพิ่นนอใหญ่แห้งจ้ะ เฮ็ดฮอด นี่เฮ็ดออกใหม่ออกเก่าเนาะ นี่ตัวเพิ่นดอกใหม่ออกใหม่ คือว่าได้แกงใหญ่อยู่จ้ะเห็ดเฮาพี่กายกับบ้านน้องเมกเด้อจ้ะเห็ดนี่ ปลานอโจนี่กับป้าบ้านห้วยค่าจ้ะก็ถือว่าโศกประมาณอยู่จ้ะมื้อนี้หาอยู่หากินจ้าซึ่งชอบคลิปนี้ขอฝากก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามชีวิตเห็ดนี่เด้อจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะถ้าดูในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิโศกสิมานซ้ำใดจ้า สาวฝนขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อจ้ะที่เขามาให้กำลังใจสาวฝนกับสางกุ้งในแต่ละคลิปเนาะสางเนาะ
แม่นครับผม
สำหรับ
ก่อนที่จากกันไปมื้อนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับผมร่ำรวยเงินทองครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ จะได้ก็ซอยเป็นกำลังใจให้สาวฝนกับสางกุ้งเนี่ยเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จ้ะแถบสาวฝนมาหัวหอยดีๆเด้อจ้ะน้ำท่วมเบิดจ้ะพุ่นน่ะ โอ้ยไปเลยสร้างไปเลย ท่วมสูงเลยจ้ะท่วมหัวคนพุ่นได้นี่พุ่น เต็มเลยท่วมป่าเขาพี่น้องเฮาเรียบร้อย <laughs> แต่ว่า ทุกปีนี่สิขึ้นมาหอทางปีนี้บ่หอนะสร้างเนาะ แสดงว่าเพิ่นระบายน้ำดีอยู่จ้ะพุ่นน่ะเฮ้ยเป็นตาย้านนี่ บรรยากาศขากลับบ้านจ้า น้องเฮาก็มาหาปูหาปลาอยู่จ้ะ อุ้ยปู จ้ะ น้ำเต็มเลยได้จ้ะน้ำโดมตัวนี้ โอ้ยเป็นตาย้านนี่
ไฟฟ้าอยู่
โอ้ เสาไฟฟ้าก็เอ็นลงไปน้ำน้ำแล้วจ้ะพุ่น อ้าว